ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ กามื้อนี้กามีสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ <coughs> มื้อนี้ เป็น ช่วงอ่าช่วงเช้าครับช่วงเช้าประมาณจัก เจ็ดโมงเช้าตอนนี้แดดแดดเริ่มออกแล้วครับ ผมออกมาสำรวจกองผึ้งครับที่ท่านเห็นอยู่ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เนาะ กองผึ้ง กองล่อผึ้งโพรงนะครับเนาะที่ ที่ผมตั้งรอไว้นะครับเป็นเดือนพอละครับก็ก็จะเข้า เมื่อนี้ก็ มาขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ นะครับผ่านออนไลน์ จักน้อยหนึ่งนะครับ เรื่องอ่าที่ผมจะแชร์มื้อนี้ก็คือ ตามประสบการณ์เนาะที่ที่ทำมา เรื่องของรู การเจาะรู เจาะรูให้ผึ้งเข้าออกนะครับเจาะเจาะหู เจาะหูให้ผึ้งเข้าออกเจาะแบบใดผึ้งค่อยจะเข้าเจาะแบบใด ผึ้งค่อยจะเข้าเร็ว แล้วก็เจาะมุมใด เจาะกี่เจาะจักเอ่อ กี่หู เจาะหูแบบใด นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้เบิ่ง นะครับ ให้เบิ่ง <coughs> ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์เนาะ ตามตรงที่ที่ปฏิบัติมานะครับ การเจาะหู กองผึ้งนั่น ผมตอบได้เลยว่าที่ที่ผมเฮ็ดมานั่นตามประสบการณ์นั่น กาเจาะมองใดก็ได้ครับ มองมองกล้องนั่นแหละเจาะมุมใดก็ได้ครับ ว่าจะเป็นทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างข้างบนข้างล่าง มุมไหนเข้าหมดครับ เข้าหมดทุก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 มุมบัดที่นี่ เจาะจากหู ตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมานั่น อยากแนะนำให้เจาะหูเดียวครับ ให้ให้ให้มันมีทาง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 เข้าออกทางเดียวครับ ทางเข้าออกทางเดียว เพื่อ เพื่อเพื่อผึ้งเขาจะ อ่าป้องกันศัตรูได้ได้ดีนะครับ ถ้าสมมติว่ามีสองทาง เพิ่งกสิแบ่ง อ่าพลทหารของเขาเนี่ยที่ที่ ที่เขาเว้นยามเนี่ยยามมื้อคืนหรือตอนไหนก็แล้วแต่เนี่ย เป็นสองเป็นสองฝั่ง นะครับ แล้วก็มันก็สิแบ่งเป็นสอง สอง สองพวกเนาะสอง สองแล้วบัดที่นี่ถ้าสมมติว่าเจาะหูเดียวปุ๊บเนี่ย ผึ้ง อ่าเวรยามเขาเนี่ยทหารเวรยามเนี่ยก็จะมาอ่ออยู่ อ่ออยู่มุม หรือว่าอ่ออยู่ หูเดียวนะครับเนาะหูเดียว อันนี้คือ เจาะจากหูแนะนำอยากให้เจาะหูเดียวครับ หูเดียว บัดที่นี่ บางคนอาจจะกำลังสิถามว่า แล้วหูที่เจาะเป็นแบบใด นะครับผึ้งเขาจะเข้าดี ก็ อยากแนะนำให้ บ่แนะนำสิ ถ้าสมมุติว่าเจาะแบบใดก็ได้ครับหูเป็นหูกลมเข้าดีหูสี่เหลี่ยมหูซ้ำยี่สิบมิลก็เข้าหูซ้ำเหรียญบาทเหรียญสิบ ใหญ่กว่านั้นก็เข้าครับ หรือว่าจะเป็นเป็นแบนยาวๆเท่าตัวผึ้ง กะเข้ากัน นะครับ ประสบการณ์บอกผมว่า ให้เจาะแบบ ให้เจาะแบบ ยาวๆสักสามนิ้วกว้างสักสามนิ้ว ยาวสามนิ้วคิดตามนะครับสามนิ้ว สูงสักประมาณสักห้ามิล สูงนะยาวยาวสิสามนิ้วสูงสิห้ามิล ซ้ำโตผึ้งพอดีครับความสูงแล้วก็ความยาวครับเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนั้น เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนั้นด้วยเหตุและผล ถ้าเจาะหูซ้ำโตผึ้งพอดีนั่น ผึ้งสิป้องกันศัตรูได้ดีครับอย่างเช่น ขี้เกียจก็บ่สามารถเข้าได้ครับขี้เกียจคือจักกิ้มนะจักกิ้มหรือว่าจิ้งจกนะครับจิ้งจก บ่สามารถเข้าได้ครับจิ้งจกก็ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ พวก ตัวต่อที่มันตัวใหญ่มันก็บ่สามารถเข้าได้ครับ แล้วก็ผึ้งก็สามารถป้องกันศัตรูได้ดีเพราะว่าผึ้งตัวนึงมามายืนอยู่ปากหูเขาเนี่ย ปากหูทางเขาเนี่ย ก็สามารถป้องกันได้แล้วนะครับผึ้งสามารถป้องกันศัตรูที่สำคัญครับ ป้องกันหนูได้ หนูบ่สามารถเข้าได้ครับหนูตัวน้อยๆส่ำนิ้วโป้เนี่ย ครับหนูตัวน้อยๆส่ำนิ้วโป้นี่ ก็บ่สามารถเข้าได้ เพราะว่ามันเป็นหู สูงห้า ห้ามิลเนาะ เครื่องเส้นนะครับแล้วก็ กว้างสามนิ้วหนูบ่สามารถเข้าได้ครับ ปกติตะกี้ตะก้อนนั่น ประสบการณ์บอกว่าผมเจาะหู ซ้ำเหรียญบาทเนี่ยครับยี่สิบมิล ยี่สิบมิล หนูเข้าครับขนาดผึ้งอยู่นะ ผึ้งเฮ็ดห้างอยู่หนูเข้าไปผลสุดท้ายผึ้งหนีครับ ผึ้งผึ้งต้องย้ายห้างหนีนะไปหาหม่องใหม่เพราะว่าหนู หนูมันเอาพวกเศษหญ้าเศษหยังมาเฮ็ดมาเฮ็ดห้างผึ้ง เนาะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เบิ่งครับว่า <coughs> หูของที่หูของที่ผมเจาะนั่นเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอาสังกะสีออกเพื่อเพื่อความสะดวกในการ อ่าได้ได้ได้เห็นเนาะ บางคนจะถามว่าผึ้งกล้องนี้เข้าแล้วบ่ ครับ ผึ้งกล้องนี้เข้าแล้วครับ ผึ้งเข้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ให้เบิ่งว่า <coughs> หูที่ ผมเจาะนั่นเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ ลักษณะก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ ความยาวนะครับ ความยาวประมาณสักสามนิ้ว ให้เห็นกันเนาะครับ <coughs> ความยาวประมาณสักสามนิ้ว สูงกับประมาณสัก ห้าเซนนะครับ ห้าเซนติเมตร ครับห้าเซนติเมตร ผึ้งก็จะเข้า ซ้ำโตผึ้งพอดีครับ อันนี้ แชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่า ผมทำแล้ว คือ ประสบการณ์มันจะบอกว่า เราควรทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือลักษณะที่ที่ผมเฮ็ด เฮ็ดณณปัจจุบันนะครับ ณ ปัจจุบัน ผมเฮ็ดลักเฮ็ดกล่องกะมีแต่ลักษณะนี้ออกมาเลย นะครับ เพราะว่า ป้องกันอย่างเช่นลองลองนึกภาพตามนะครับ จิ้งจกจิ้งจกก็บ่สามารถเข้าได้ครับ จิ้งจก ก็บ่สามารถเข้าได้ ตัวตัวต่อก็บ่สามารถเข้าได้ครับ ซึ่งตัวต่อลักษณะตัวต่อมันก็สิตัวใหญ่กว่ากว่าผึ้งผึ้งโกนนะครับผึ้งบ้านเฮานะครับ มาที่นี่ ก็ พวกหนู ที่ตัวส่ำนิ้วโป้งมือที่ผมยกตัวอย่างนะก็เข้าบ่ได้คือกัน มันก็จะสามารถป้องกันศัตรูได้อย่างแล้วก็พวกแมงมุม ก็ แมงมุมก็เข้าได้อยู่แต่ว่ามันก็สามารถป้องกันได้เพราะว่าหยังว่าติเวลา เวลาทหารมันมันมาเวลาทหารผึ้งของผึ้งอะที่ป้องกันยามมื้อคืนน่ะเขาจะมาอออยู่ อยู่หน้ารูนะครับ แล้วก็ผึ้งก็จะ สามารถป้องกันได้ ศัตรูก็บ่สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าเขาจะยืนยืนเรียงตัวกัน ยืนข้างหน้าปิดปิดหน้ารูเรียงตัวกันเลยแล้วก็เฮ็ดให้เขาสามารถป้องกัน ศัตรูได้ดีครับลักษณะรูแบบนี้ครับอันนี้คือนี่คือแนะนำนะครับแนะนำการ การเจาะรูนะครับ เจาะรูเข้าออกของผึ้งนะครับ สรุปก็คือ อ่า แบบนี้ที่ผมเฮ็ดเล่าตามประสบการณ์นะ แบบแบบที่ผมเฮ็ดแบบเนี่ยครับ ยาวแบบเนี้ยดีที่สุดครับ ดีที่สุด แล้วก็สามารถป้องกันศัตรูได้ อย่างเช่นหนูเข้าบ่ได้ จิ้งจกเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ พวก อ่า พวกแมลงอิหยังจะเข้าไปจั่งซี้ มันก็เข้าบ่ได้ครับ เนาะ อ่า ผึ้งก็จะป้องกันศัตรูได้ดีนะครับเนาะ อันนี้คือ อ่า แชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับ รูเข้าทางเข้าทางออกของผึ้ง เอ้ย เสริมอีกนิดนึงครับ เสริมอีกนิดนึง อ่า แต่ว่า ก็เว้าไปตาม ต้นคลิปแล้วล่ะ การเจาะรูนะครับบ่จำเป็นต้องเจาะทางหน้าจั่งซี้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นเจาะทางข้าง เจาะทางใดก็ได้ มุมใดก็ได้ครับ ผึ้งก็เข้าหมดนะครับเด้อ อันนี้ไม่จำเป็นต้องต้องเจาะอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ของผมก็เพื่อเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อการความสะดวกสบายในการเก็บน้ำผึ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจาะรูจั่งซี้ผึ้งมันก็สิเฮ็ดรังอยู่นี่แหละครับยาวเข้าไปยาวเข้าไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดรังอยู่แถวบริเวณทางเข้านี่แหละครับ เนาะสำหรับ คลิปคลิปนี้สิ่งสิ่งที่ดีๆ ก็เก็บไว้แล้วก็ อ่าลองไปประยุกต์เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ไปลองลองเป็นแนวทางไปเฮ็ดเบิ่งนะครับสิ่งที่ดีๆเนาะสิ่งที่บ่ดีก็ทิ่มไปครับ สิ่งที่บ่ดีก็ทิ่มไปก็จะเว้าท้ายๆคลิปแบบนี้ทุกคลิปนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าถ้าท่านใดอ่าก็ยังบ่เข้าใจเที่ยก็ อาจจะ ไลน์มาสอบถามผมก็ได้หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้กล่องผึ้งกล่องนี้ รูเข้ารูออกของผึ้งแบบนี้ ส่ำนี้ สวัสดีครับ